IMVY Family สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะไปชะอำกัน ก็จะเป็น one day trip แบบสั้นๆ จริงๆ จะเรียก one day trip ก็ไม่เชิงเนาะ ต้องบอกว่า half day เพราะว่ากว่าจะออกเดินทางกันก็นี่บ่าย 2:30เข้าไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าไปกลับมาแล้วเนี่ยระยะทางมันยังได้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว test มาให้ดู อุปกรณ์เอามาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะพอทำอาหารได้หรือเปล่า ตอนนี้วัตถุดิบยังไม่มีนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ เป็นแบบทดสอบดูก่อนแล้วกันนะว่า one day trip มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะครับผม ไข่ไก่มาทั้งแผง เนาะค่ะ
เดินทางต่อไปบนถนนนรา
และนี่ก็คือชายหาดชะอำ
อีก600 เมตร
ตอน 5 โมงเย็น มาทำไมวะเนี่ยอ๋อโอเค พอช่วงเย็นก็ ร่มเขาก็จะเก็บหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีเลยก็โอเคเลยนะว่างตรงไหนแล้วก็จอดได้เลยนะ นี่นะครับ วิ่งมาไม่เกิน 80 ตลอดทางเลยนะเนี่ย ระยะทางของรถนะครับ วิ่งมาแล้ว 164 กิโล หน้าจอบอกว่าวิ่งได้อีกประมาณ 347 ถ้าคำนวณกันจริงๆนะ เราก็จะได้อีกที่เท่าไหร่ละเนี่ย 500 เกือบ 510 เลยมั้ย 510 กิโลเมตรเลยนะ เพราะฉะนั้นมาตรฐานการคำนวณแบบ NEDC เนี่ย จริงๆมันก็อ้างอิงได้นะครับ ถ้ามองว่า เราขับไม่เร็วนะ เพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือว่ารถวิ่งแค่ไหนก็ใช้พลังงานแค่นั้นนะครับ แปลว่าขับที่ 80 เนี่ย น่าจะวิ่งได้เกินสเปคด้วยนะครับ อ่ะโอเค ถึงชะอำแล้ว เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ อ่ะมาดูหนึ่งในวัตถุดิบของเราวันนี้นะครับ ก็คือ สะโพกไก่ซื้อมาจากแมคโครนะ ฝากลูกชายหมักและดูฝีมือการหมักนะฮะ ไม่เข้าเนื้อก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วอ่ะ ได้ข่าวว่าทำหกนะครับ กินได้ไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ตอนนี้เรามีหม้อทอดแล้วนะครับ ของอะไรเนี่ย กาเบอร์หรืออะไรไม่รู้อ่ะ คือของจีนแหละ แต่ว่ารูปร่างน่ารักดี ไซส์กระทัดรัดดีนะครับ เดี๋ยววันนี้น่าจะได้ใช้ อ่ะลองมาดู แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือไส้กรอกนะ กับข้าวเนี่ยเดี๋ยวต้องหุงแล้วนะครับ มาถึงก็เย็นแล้วนี่มัน จะ6 โมงเย็นแล้วเนี่ย โอ้ตายแล้ว ไม่รู้จะได้สักเท่าไหร่จะมืดก่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ของเรานะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่จริงๆก็บอกว่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือไอ้นี่ครับ ปลั๊กพ่วงนะ ไม่ต้องถึงขนาดเป็นปลั๊กโล คือเราไม่ได้ใช้ปลั๊กโล เพราะว่ามัน ไม่ถนัดนะครับ แล้วก็ มันยังไงล่ะ เกะกะพื้นที่นะฮะ ก็ใช้เป็นประมาณแค่นี้โอเค เดี๋ยวข้าวนี่ยังด่วนเลยนะครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งในจุดประสงค์ของการมาวันนี้นะครับ ตอนนี้เราพบผู้ประสบภัยอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่า3หม้อเลยปลั๊กรับไหวไหม อย่างที่บอกนะครับ รถยังไงก็รับไหวนะ แต่ปลั๊กนี่ไม่แน่ใจ แต่ผมดูกำลังไฟฟ้าแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะพอได้อยู่นะครับ นะครับ ก็หม้อหุงข้าว แล้วก็ หม้อทอดนะครับ ทีฟาวตัวเนี้ยจะบอกว่าผมช้ำใจมากเลยนะ เพราะว่าตอนนั้นที่ผมซื้อมาราคามันประมาณ 1,700 จำได้ว่าตอนเปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยนะครับ ราคาขายอยู่ 2,900 เนี่ย ตอนนั้นไม่ได้ซื้อ ตอนหลังเห็นว่าลดลงมาเหลือประมาณ 1,700 ก็ซื้อนะครับ นี่ล่าสุดไปดูเหลือ 1,000 เดียวอ่ะ 1,090 หรือ 1,100 อะไรประมาณแถวๆนั้นนะฮะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้เหมือนเราจะขายสินค้าอะไรสักอย่างเลยเนาะ เนี่ย วางเรียงกันสีก็โทนเดียวกัน จริงๆ เราคุมโทนนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดู หม้อทอดหน่อย อุ้ยใช้ได้ นี่ เอียงมากจะหล่นไหม ใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวกลับก่อนนะฮะ สวยอยู่ เอ้ย ไม่แย่เลยล่ะ เอ้ย ดีเลยแหละนะฮะ ก็ครึ่งทางแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ
ยังไม่สุกทั้งหมดหรอ
ยังค่ะ
ค่ะ
ใช้หม้อทอดนะ ผมถ้าจะเอาประมาณไก่เนี่ย ปกติผมจะใช้วิธีว่าเอาหนังขึ้นก่อนรอบแรกใช่ไหม พอผ่านไปสักประมาณ 1/3 ของเวลานะครับ ก็กลับ คราวนี้เอาด้านล่างขึ้นนะฮะ แล้วพอผ่านไปอีกนะครับ เป็น2ใน3เนี่ย ก็ค่อยกลับมาเป็นหนังขึ้นอีกรอบหนึ่งนะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะพอดีพอดีนะครับ หนังก็จะกรอบกำลังดี แล้วก็สุกทั่วไปแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะ 500 บาทได้มั้งเนี่ย หรือ 400 กว่าบาท หรือ 500 กว่าบาท อะไรประมาณนี้ แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีโค้ดมีอะไรก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะ ผมซื้อมาถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะราว 500 กว่าๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเทสไปด้วยในตัวนะครับ คือให้เด็กๆเอาหนังสือมาด้วยนะ นั่งอ่านนั่งเรียนนอกสถานที่ไปด้วย เราก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวคือวันนี้ต้องบอกว่ามันทริปปุบปับไงอยู่ๆก็คิดว่าเฮ้ยอยากมาข้างทะเลกันดู คือตอนแรกจะไปปราณบุรีนะครับ จะไป test ดูเลยว่าแบบ เหมือนกับว่าอยากทำเป็น challenge ว่าเฮ้ยเราจะสามารถไปกลับโดยที่ไม่ชาร์จหรือแทบจะไม่ชาร์จเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะว่าจากจุดเริ่มต้นไปปราณบุรีอ่ะจนกลับไปนะฮะผมคำนวณแล้วมันจะอยู่ประมาณ 460 450ถึง460 กิโลเมตรนะครับ รถวิ่งได้ 490 เราก็เลยอยากรู้ไงแต่ว่าปัญหาวันนี้มีอยู่อย่างเดียวเลยฮะคือว่าตื่นสาย <laughs> ขอโทษนะตื่นสาย จบเลย เลยเปลี่ยนแผนนะครับเลยมาแค่ชะอำก่อนแต่ก็โอเคนะเป็นการเหมือนกับเริ่มเซิร์ฟดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับการพยายามเที่ยวให้มันประหยัดนะฮะประหยัดในที่นี้หมายถึงว่าชาร์จบ้านให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ปตท.ขึ้นค่าชาร์จแล้วใช่ไหมครับเป็นหน่วยละ7.90 บาท และถ้า off peak ก็จะอยู่ที่6.60 บาทซึ่งมันก็แพงขึ้นนะฮะดังนั้นถ้าเรายังไม่ได้จำเป็นจะต้องไปไกลจริงๆนะครับก็คิดว่าไม่งั้นเราก็หาทางเที่ยวให้มันอยู่ในรัศมีที่รถมันจะสามารถครอบคลุมนะครับหรือถ้าจำเป็นต้องไปชาร์จเนี่ยก็น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ50 บาท100อะไรเงี้ยเอาแค่นั้นพอนะฮะอ่ะก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้เก็บเกี่ยวไปนะครับกับการที่จะใช้ชีวิตในแบบนี้นะฮะกับการที่จะไปเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตกับรถไฟฟ้านะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะ โอ้ใช้ได้นะนี่ฮะ โอ้ยใช้ได้นะเนี่ย สรุปว่า ระยะเวลาเนี่ยเพิ่มไปนะครับจากอันนี้เขาบอกว่าประมาณ22นาที ก็สรุปว่าใช้ประมาณ25-26นาทีนะครับสุกนะ โอเคนะฮะใช้ได้ใช้ได้ผ่านผ่านผ่านอู้แจ๋วเลยนะครับ โอ้ยรถ อดกิน เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่านี่คือทริปประหยัดจริงๆนะครับ น้ำออกมาจากบ้านนะฮะชาซอง <laughs> เนสทีซองนะครับ น้ำชาขวดก็ได้ค่ะยังต้องมาชงเองนะฮะไม่ต้องทำตามขนาดนี้ก็ได้นะครับวันนี้มันก็จะสุดโต่งไปนิด อ่ะข้าวสุกแล้ว
เย้
วู้สวย คือมันสวยจริงๆนะเนี่ยนุ่มฟูเลย
มันคนขอได้เยอะขึ้นเท่าไหร่
อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะสำหรับวันนี้นะฮะมาทดลองให้ดูนะครับว่าเราทำกันประมาณนี้เดี๋ยวกลับไปถึงที่แล้วสรุปให้ดูอีกทีนึงนะครับมีทำอาหารด้วยขับมาด้วยความเร็วแค่นี้ใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับกลับไปแล้วเนี่ยยังเหลือไฟฟ้าอีกแค่ไหนนะฮะแล้วตามสเปคที่แจ้งไว้พอขับเท่านี้เนี่ยดูแนวโน้มว่าจะได้เกินสเปคนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ขอตัว กินข้าวนะครับจัดอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะน่าจะไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวยังไงเราค่อยกลับไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงแล้วนะครับก็ วันนี้สรุปว่าขับไปทั้งหมด349กิโลนะหน้าจอ เหลืออีก157นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอามารวมกันมันก็จะได้ประมาณ506นะครับก็ถือว่าเกินสเปคนะอันนี้80ไม่เกิน80นะครับตลอดทางแต่แล้วแต่สภาพการจราจรนะครับแต่โดยเฉลี่ยไม่เกิน80นะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้ตัวเลขเลยออกมาค่อนข้างดีนะครับรวมแล้ว 12.3 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรในระยะ349กิโลเมตรนะครับทีนี้ ต้องบอกก่อนนิดนึงนะวันนี้ตอนที่ออกไปเนี่ยมันก็ช่วงเย็นแล้วนะครับแล้วก็ฝนตกนะฮะ มันก็เลยอาจจะทำให้การใช้พลังงานน้อยนะครับอันนี้ไว้เป็นข้อมูลนะแต่สามารถทำได้จริงนะครับมาตรฐาน NEDC พอสามารถเชื่อถือได้ถ้าคุณขับรถไม่เร็วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับรับรองว่าจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาให้รับชมกันอีกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ